ไปเงี้ยห้าห้าห้า
บ้านเล็กเลยพี่
เออ
เรามาบ้านเล็กกันเลย
ได้เลย
อ่ะพี่ต๋องไม่พูดอะไรหน่อยไหมนี่
ฮะ อะไรพูดเยอะเหรอ โอ้ยเกรงใจ เกรงใจท่านผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีค่ะโซเชียลแซมครับวันนี้
เรียนแบบนักร้องเลยนะ เรียนแบบนักร้อง จะโปรโมทอะไรอีกอะ ทำอย่างบ้านนี่
มากด้วยพี่วุฒิมากด้วย
เห็นตัวเองไปทุกที่เองพูดดีอ่ะ
เอาเหรอ
นี่
เปลี่ยนมาบ้างเนี่ยตั้มมันเริ่มแรงเริ่มแรง ลูกมาแล้ว
เอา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 
เชียร์เชียร์
เชียร์เลยเชียร์เลย
วิดีโอเชียร์
เดี๋ยวเชียร์มากๆจะเมา
เฮ้ย วางความรู้สึกนี่
ฮะ
วางความรู้สึก
โอเค มันดีพี่อุ๊ด
เปียกด้วย
เอามันไงเอามัน
นะจะได้เห็นหน้าหลานๆครบ
เห็นผมไงโน้ต เห็นผมบ้างไหมเนี่ย
เห็นแล้ว
เห็นแล้วนะ
อ๋อต้องให้ติดใช่ไหม
เห็นชัวร์
ยิ้มยิ้มด้วยต้องยิ้มด้วย
เห็นผมยัง
มีผมไหม
เห็นผมยัง
มีมี
ไม่เอาไม่ถ่าย
ไม่ถ่าย
ก้มมาเลย
ถ่ายสองนิ้วแล้ว
ถ่ายไม่ดิ
นั่น มันเบิด บอกว่าเป็นโลก เป็นอย่างนี้
แย่งกัน